ที่พ่อได้มาตัวนี้ไม่ให้บักหลากินบ่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปซื้อผู้สุขคนครับ พ่อพอกับผมคือก็ครับส่องบ่าวสายันต์ ชาแนลครับพี่น้องสวัสดีครับ มาพี่น้อง วันนี้จะพามาอัปเดตน้องบุญรอดกับน้องมีตังครับ เป็น Ep สิบสองครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นน้องบุญรอดครับพี่น้องน้องบุญรอดนี่ครับ นี่ครับ น้องมาเดี๋ยวน้ำตลอดครับพี่น้องนี่ นี่ครับเห็นไหมครับนะครับครับพี่น้อง น้องบุญรอดนี่เป็นเพศผู้ครับพี่น้อง เป็นบักเทือกว่าไงครับเป็นบักเทือกนี่ น้องนี่ครับ ว่าไปใส่นะครับพี่น้อง ถ้าปล่อยออกจากกรง น้องจะเฟี้ยอยู่ตลอดครับเฟี้ยอยู่แบบนี้นะพี่น้องนี่ อี พี นี้จะเป็น Ep สิบสองนะครับทุกคนครับ ถ้าคุณได้มาคลิปนี้แล้วก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี้ด้วยครับทั้งสอง บ่าวสายันต์ ชาแนลนะพี่น้อง ถ้ามาอัปเดตน้องบุญรอดกับน้องมีตังครับ Ep สิบสองพี่น้อง นี่ครับประกาศปล่อยน้องออก ประกาศเปิดประตูไว้ข้างนอกพี่น้องอย่าน้องออกไปข้างนอก อย่าน้องมากระมาครับหรือประกาศเปิดครับ นี่ครับ น้องติดเฟียอยู่ตัวสีตลอดทั้งพี่น้อง พอไปใส่เลยครับนี่ ครับที่ปล่อยออกในย่ำสองย่ำแรงครับพี่น้อง เวลาไปงานก็เอาไว้ไว้หอครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ เป็นกรงของ น้องบุญรอดครับนี่ครับ วัฒนอาหารนะครับ บางทีเป็นมองว่าของว่างอาหารครับพี่น้องวัฒนอาหารครับ คนทำความสะอาดเรียบร้อยครับ นะครับ อันนี้เป็นของแท้ครับมีลูกกันวอลนัท เพชรมีเลียครับนะครับ แล้วก็ บักโบกครับพี่น้อง ลูกโบก อาจจะเป็นไม้เป็น ขวนของบักสตอครับพี่น้อง ขวนของบักสตอสดครับพี่น้องน้องมักแท้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ นะครับนอนมาแล้วครับนะครับนั่น กลับไปหาเขากินแล้วมันว่า ลาไปหา พอถ้าเราเขากินไห่เด้อเดี๋ยวเห็นก้อนเล่นก้อนอะไรก้อน นี่ครับนี่เห็นป่ะ หัวเวลาครับ รอดเขาหัวเวลาครับ นี่ครับเห็นป่ะ หัวเวลาของเขาครับพี่น้อง บอกเขาคงเขาเลยครับไม่ได้บอกอย่างครับ หัวเวลากินหัวเวลานอนครับพี่น้อง นอนกินได้เขาเองนะครับไม่ต้องบอกอย่างครับนี่ ที่พอท่านเอาอาหารให้เด้อเดี๋ยวพอกินอีกละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี้ด้วยครับ ส่องบ่าวสายันต์ ชาแนลครับนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นไงครับนี่ครับน้องครับ น้องบุญรอดนะครับ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับ ท่านี้เป็นหมองเรียนน้องครับ นี่ครับผมสนุกครับ เฮ็ดไม่เขาเรียนครับพี่น้อง นี่ครับ คนครับนี่แต่โปรข่าวครับทุกคนครับ คน เต็มเลยครับ ไอ้เป็นพัดลมครับนี่เปิดไว้ให้เขาครับพัดลม ซื้อไว้ให้น้องบุญรอดกับน้องมีตังค์โดยเฉพาะพี่น้อง นี่ครับเป็นแบบชาร์จครับพี่น้องชาร์จเอาครับพี่น้อง นี่ครับ แบบชาร์จเอาครับ นี่ครับที่สามตัวด้วยครับพี่น้อง นี่ครับพัดลมครับนี่สามตัวครับพี่น้องนี่ให้เบิ้งเนี่ย แบบชาร์จกันพี่น้อง แบบใส่สายชาร์จครับทุกคนครับ จะได้โดนนี้ครับ ได้สองชั่วโมงหมดแล้วครับ ตัวนึงก็เลย แล้วจะพักเดี๋ยวจะปล่อยน้องมีตังค์เบิ้งได้ครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้ให้ น้องบุญรอดเล่นกันครับพี่น้อง มองนั่นเขาครับครับนี่มองไม่ครับนี่ นี่จะห้อยแท้ในบ้านเขา วันนะครับ นี่ครับน้องบุญรอดครับทุกคนครับ น้องบุญรอดนี่เห็นไหมครับ ละ จ้าเอ๋ เออพาน้องนั่นครับ พานอนครับนอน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 เออเออนั่นนั่นนอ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 น ครับนี่ครับ นอนแล้วครับพี่น้องครับ นอนแล้ว หลับนอนแล้วครับ หลับนอนแล้วหลับนอนแล้วนอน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  ห่วงแห้งครับทุกคนครับห่วงไหล เล่นเมียครับเล่นห่วงครับ นี่เดี๋ยวต้องไปออกโครงเด้อล่ะ ต้องไปเฮียนบักหลาเด้ออยู่ในเฮียนเด้อแต่ว่า ไปนอนเฮียนบักหลาเด้อ เอ้เอ้ เอ้เอ้นอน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  นอนแล้วครับ ขาสีปังงางเลยครับครับผมไม่ไกลครับ นี่ครับเห็นปะ ขาสีปังงางแล้วนั่นแหละครับเป็นครับนี่ นอนแล้วนอนแล้วนอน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  เอ้ยแบบไงครับ หลอดนอนแล้วครับนั่นแหละครับ รับตาเลยครับพี่น้อง นี่ครับโอ้แค่แค่ รับตาเลยบ่ ครับพี่น้องกำลังหลับกำลังหลับ ครับพี่น้องครับ ตื่นแล้วครับพี่น้องจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาขอหลับเงี้ยหลายเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ครับน้องมาแล้วครับ น้องเพิ่งเห็นเองนะพี่น้องนี่ครับนี่น้องบุญรอดครับ เวลาเขาเห็นเราบุญรอดกินเด้อกินเด้อ นี่ครับ ก็น่ากินยัง อร่อยอร่อยนะครับพี่น้องนี่ เวลากินอร่อยเอ้ยนี่ครับ นี่น้องบุญรอดครับก็น่ากินครับ นี่นะ อาหารที่ให้กินก็มีบักมังคุด มีบักเขือเทศราชินีครับ บักเขือบักเขือเทศลงนิดหน่อยครับพี่น้อง ก็เป็นบักแตงครับแตงไทยครับ ป้านเปียกออกก็ได้ครับพี่น้องก็ยังนอนกิน แต่ก็เป็นเม็ดบัวพี่น้องเม็ดบัวมีครับนะครับแต่มีบางมะละกอสุกพี่น้อง นี่ ตอดเอ้ยกินข้าวบักหลากินบ่ สับบ่ นี่ครับกำลังกินเม็ดบัวพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนี้เด้อครับทางช่องบ่าว สายัน ชาแนล ครับพี่น้อง น้องบุญรอดครับ อัปเดต Ep สิบสองครับพี่น้อง เราจะเริ่มกดติดตามได้ครับเราจะเริ่มกดกระดิ่งด้วยครับได้ครับพี่น้อง เพื่อจะว่าคลิปต่อไปครับทุกคนครับ นี่ครับคือประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพักเดี๋ยวจะปล่อยน้องมีตัง ให้เบิ้งนะครับก่อนจะน้องของเงี้ยนะครับ ทำความสะอาดน้องกันครับพี่น้อง เช็ดตัวน้องครับเช็ดผ้าเย็นครับเช็ดน้องจะได้บ่ห่อนครับพี่น้องน้องจะได้นอนแบบสบายๆครับทุกคนครับอันนี้เป็นผ้าเย็นครับผ้าอนามัยครับซื้อมาครับพี่หน่อยนี่ นี่ครับขามามือซึกมือให้มือซึกมือให้มา นี่พอซึกมือให้เด้อนี่ ขานี้มาขานี้มา อ้าซึกมือซึกมือซึกมือให้หกละ อ่ะขายใส่ขายใส่ อ่าใส่ขายก็ใส่ขาใส่ขา นี่พอใส่ขายมา นี่ใส่ขายน้องครับนี่ใส่ขายน้อง ไข่ใส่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 ไข่เอาเอาขาออก เอาขาออกเร็ว งาขาออกงาขาออกเอองาขาออกเออ ไม่จับไว้อย่าง อันนี้เป็นกรงน้องไม่ต่างครับ ปล่อยเอาไปเล่นแล้วครับพี่น้องจะไปเล่นตรงไหนบ่ครับแต่ว่ายังในห้องอีกคอยนะครับนี่ครับ ทำความสะอาดแล้วเมื่อกี้ครับ ไม่ถ่ายบนนะครับพี่น้องอย่างคลิปมันยาวเกินไปครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ห้องแท้กันคือกันคือกันแล้วพี่น้องนี่ครับ จะมีใหม่กันตอนน้องไม่ต่างจะนอนยังในในเฮียนครับนี่ครับนี่น้องน้องน้องไม่ต่างครับ นี่ครับนอนยังในครับพี่น้องเห็นบ่นี่ครับนี่เห็นไกลๆครับ เอาผ้าใส่เรียบร้อยครับน้องจะนอนยังในเฮียนนี่ครับครับเฮียนเขาครับนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่เป็นเฮียนเขาครับ แต่ว่าพระท่านใส่อาหารครับพี่น้อง นี่ อันลูกน้ำดำเป็นลูกอะไรนะครับบลูเบอร์รี่ครับพี่น้องลูกน้ำดำว่าท่านใส่ให้ครับเดี๋ยวครับจะพาบังน้ำบุญ น้ำบุญรอดพี่น้องนั่นแหละครับเป็นน้ำบุญรอด นี่ครับนั่นเห็นไหมครับ ที่พาไว้ก่อนนั่นครับ นั่นงานทองประงานครับพี่น้องนี่ครับนั่นสบายครับ เซ็ตตัวให้เรียบร้อยครับนั่นแบบเย็นสบายนะพี่น้อง ตอนนั้นไม่ต่างจักจะใส่ครับ ปุ่นตัง มาแม่หลาแม่แม่ มุดเข้าไปหยัง มาแม่มาแม่ มาเร็ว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  ตังเอ้ย นี่ครับน้องมีตังครับนี่ครับ เอ้ยน้องมีตัง นี่ครับ นี่ครับเป็นเพศแม่พี่น้องเป็นตัวเมียครับ เพราะฉะนั้น ไม่รู้หรอกครับพี่น้อง น้องพระท่านตีสัตว์นะครับพี่โทษครับ ปล่อยใส่กันไปครับน้องพระท่านตีสัตว์ นี่ครับน้องมีตังครับทุกคน นี่ไม่ไกลครับ น้องมีตัง ตังเอ้ย ตัง นี่ครับ น้องจะมาหนึ่งครับก็คือ น้องบุญรอดพี่น้องเพราะน้องเป็นเพศแม่ครับ ก็คือตัวผู้ครับตัวผู้ที่นิ่งครับ ตัวแม่อาจจะ อาจจะเดินนิดนึงนะครับพี่น้องนี่ เอานะฮะครับทุกคนครับ ง่ายครับ เป็น กระรอกดงเมืองเพชรครับพี่น้อง น้องได้ตัวนี้ครับ อยู่กับผมมากแต่ เกือบจะพอสามปีแล้วทุกคนครับสองตัวนี้ครับ มาแต่หน่อยๆครับพี่น้อง ก็จะครบสามปีแล้วทุกคนเพราะมากแต่หน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวใจเบิ้งอาหารของน้องบุญรอดกับน้องมีตังครับอยู่ในตู้เย็นว่าจะไม่ยังไงพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งครับพี่น้อง วันทูที่ครับนี่ครับไปนี่ครับ นี่ครับอันที่ปอกไว้นี่เป็นงอนะครับพี่น้องเงาะ เงาะปอกไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ มีสตอครับพี่น้องในตู้เย็นครับ อันนี้เป็นลูกเป็นกล้อง แคทมิเลียครับพี่น้องไว้น้องแทกกินครับ นี่ครับ นี่ครับลูกวานัดครับพี่น้อง ลูกวานัดครับ ข้างใต้ก็เป็นบักบกครับพี่น้อง นี่ครับบักบกครับพี่น้องนี่ทงยางครับนี่ครับบักบก บักบกนี่ทงยางครับพี่น้อง นี่ครับไว้ไว้น้องแท้พี่น้อง นี่ครับอาหารครับปาดไปเรียบร้อยพี่น้องนี่ นี่ครับอาหารครับนี่ ปาดเรียบร้อยครับนี่ครับสันว่างอาหารครับ ไว้น้องครับนี่ นี่ครับมะเขือเทศหมักมังคุดครับพี่น้องนี่ไว้หน่อยครับนี่ นี่ตู้เย็นครับ นี่บักแตงครับบักแตงกวาพี่น้องนี่ครับบักแตงกินครับ ต้องฟาร์มเปียกน้ำด้วยครับพี่น้อง แล้วก็มีนี่ครับ นี่ อันนี้เป็นลูกสับปะรดครับพี่น้อง มีบักฮุ่งซุกครับพี่น้อง อันนี้แก้วเป็น เป็นน้ำแดงนะครับพี่น้อง นี่ครับน้ำแดงครับ เอาไว้น้องกินเวลาน้อง ห้อนครับ น้องจะมากินครับกิน หลายสลิงเตือนพี่น้องไงพี่น้อง ดูที่น้องกินครับพี่น้องน้องดูดูกินครับทุกคนครับเป็นน้ำแดงครับน้ำให้ลูกบ่อยครับพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ มันจะได้เย็นตลอดเลยพี่น้องนี่ครับ ลูกสับปะรดครับพี่น้องเอาเป็น บักบัวครับนี่ครับบักบัวครับ นี่ครับ เสื้อไว้น้องตลอดเลยพี่น้อง นี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนครับ นี่ครับ ตั้งตั้ง โอ้เปียวเลยหล่ะโอ้ผ้าเปียกหมดแล้วมา มามาผ่าทางมึงเนาะ ตังเอ้ย ตังตังเอ้ย โอ้ยหล่ะมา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 เร็วเร็วเร็ว ตังเอ้ยตัง ตังเอ้ยมาหาหอมาหอเร็วมาหอเร็วตังมาตังมาตังมา นี่หล่ะมาหอเร็ว เอ้ยนี่หล่ะ ตัง เบิ่งเบิ่งนี่หล่ะโอ้เสียงอะไรเบิ่ง ไป เบิ่ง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 หล่ะตังเอ้ย ตัง ตัง เอ้ย ตังเอ้ยตังเอ้ย ตังเอ้ย เบิ่งมึงอีหล่าเบิ่งมึงโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่าเบิ่ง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  ตังเอ้ย ตัง อันนี้เป็นน้องไม่ตังครับทุกคนครับ ท้ายครับน้องไม่ตังไม่ค่อยท้ายครับ วันนี้ขึ้นน้องบุญรอดครับเนี่ย เซ็ตตัวน้องครับพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาของของของเฮียนนะครับ นี่ครับน้องไม่ตังครับนี่ครับ หาหมกย่าครับพี่น้องมาทางนี้หน่อยครับ น้องมันเองครับไม่ค่อยท้ายมันไหนครับท้ายยากครับ ต้องใช้เวลาเดินครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยาวแล้วครับ เดี๋ยวทำความสะอาดน้องกันครับเซ็ตตัวน้องกันครับพี่น้อง เซ็ตตัวน้องแล้วเดี๋ยวพาน้องของเฮียนครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปครับพี่น้องท้ายยากครับสุดท้ายใดครับ นี่ครับ ต้องกลุ่มเอาครับพี่น้องต้องจับดีๆนะครับน้องไม่ตังมันนิ่งครับ ข้างเปียกหมดแล้วมึงอีหลามึงมึง อู้ยก่อนไหนเลยครับพี่น้อง เมื่อก่อนไหนเลย มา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  มา ให้พอจะถ่ายก่อนมาอีหล่า ไม่พอถ่ายคลิปเลยจะเทียอีหล่าเฮ้ย เอาเช็ดถ่ายมา เช็ดข้างให้เช็ดข้าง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 เอออีหล่าหูอีหล่าหู อีหล่าหูได้ตังเอ้ย นี่ครับนะครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนี้เด้อครับทางส่องบ่าว สายัน ชาแนลครับนี่ครับน้องมีตังครับทุกคนครับ นี่ครับน้องมีตังเอ้ยตังเอ้ย ตังเอ้ยอีหล่าเป็นพายเย็นนี่ก่อนครับผ่าน้ำไม่ครับเสร็จให้น้อง น้องเดี๋ยวบ่หอน นี่ เอ๊ะ ไม่เห็นมือคนไหน นะครับเพชรบงกงครับ นี่ครับ นี่ครับของเราครับ นี่ครับ นี่ อ่านกงบุญรอดครับ นี่ ไปหลังนี่ไม่หลังแล้วปะเสร็จเร็ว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  ไปยังไงไป ไปไปเอาไป ไปเลยได้พอไปเลยได้กินน้ำกินน้ำกินน้ำเออ กินน้ำกินน้ำกินน้ำอะไรกินน้ำกินน้ำกินน้ำ เออกินน้ำกินน้ำกินน้ำเออนั่นนั่นนั่น เสร็จตัวเรากินน้ำนี่แหละ เรียบร้อยแล้ว แล้วครับทุกคนครับนี่ครับ เอาน้องกงแล้วพี่น้อง ไกลเลยโดน พอสมควรแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับน้องครับ กำลังกินน้ำน้องมีตังครับ นี่ครับนี่ครับนี่ ให้เรียนคนละชั่วโมงครับพี่น้อง นี่ครับ น้องมีตังก็ต้องหมุนรอยครับพี่น้องนี่ครับ แต่เดินตรงไปครับเดี๋ยวคลิป ยาวเกินไปครับทุกคนนี่ เรียบร้อยครับให้เองแต่คนแล้วครับ หกโมงครับ อันนี้คือ สองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง เรียนตัวพอสมควรแล้วครับนี่ครับ เสื้อตัวเรียบร้อยครับนี่ครับน้องบุญรอดครับนอนแล้วครับ นี่ นี่ครับบุญรอดนอนแล้วครับพี่น้อง หาทองนะครับน้องบุญรอด นอนแบบสบายเลยครับนี่ นี่มีตังครับ นี่มีตัง นี่ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ บ่มีอย่างมากมายครับพามาอัปเดตน้องบุญรอดกับน้องมีตังครับ Ep สิบสองครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี้ด้วยครับ และจะเริ่มกดกระดิ่งด้วยครับพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับทุกคนครับเนี่ย ถ้าผู้ใดเขาคลิปผมแล้วผมขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเจ็บจะจนจะไข้ได้ครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนลำดับเรื่อยๆกันต่อไปครับจากใจผมครับสั่งบ่าวสายัน ชาแนลนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ